ตกคก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
งูเข้าร้านครับผม งูสิง
งูเข้าร้าน งูงูนี่เป็นหยัง
งูนี่เนาะก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเลขบ้านเลขที่เลขงูเข้าร้านนี่หนึ่งสี่ศูนย์ครับมือเลขออกก็เศร้ามือนี่เลยสรุปซะเลยเออเพิ่นเขามาบอกบอกเออโค้งสุดท้ายความพ่อหมูแม่หมูให้เจ็ดหลักเจ็ดกับหลักแปดแต่ว่าตีเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
สรุปโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ บ้านเลขที่บ้านเลขที่นี่ร้อยสี่สิบ
เออ อ่า
หมู่ หมู่สิบสาม
อืม
แม่นบ่
บ่บ่เกี่ยวกับหมูดอกเพราะมัน
เอาบ่เกี่ยวกับหมู่บ่บ่มีหมู่บ่อ๋อคนบ่มีหมู่
เออเอาบ้านเลขที่เลยเออบ่สนใจน้ำหมู
โอ้เอาบ้านเลขที่เลย เอาบ้านเลขที่เลย
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง
ลองตัดเต็มเบิ้ง เขาเมื่อกี้เนี่ยครับเขา เขาสิบโมง สิบโมงเจ็ดนาที
อืมคือหลายแท้เนาะบัด หลายอันหลายอย่างแท้เนาะบัดตำหยังนี่เนาะ
อ่า อันนี้ตำทะเลปลาทะเลครับผม ปลาทะเลเมื่อกี้งูสิงเข้าร้านอืมปลาทะเล งูสิงเข้าร้านบาดนี้
งูสิงเขาร้านลูกค้าตกใจห้องกิ๊กกิ๊กเลยเห็นบ่
พวกเขาร้าน
ลูกค้าข่อย ได้โชคได้ลาภได้หมาน มื้อนี้ล่ะค่ะรวยแท้ๆจ้ะ
ได้ยินบ่ไล่เอาซุมนี้น้ำแม่น
เลย <laughs> มื้อนี้รวยรวยแท้ๆรวยแน่นอนจ้ะ
เฟซซุมนี้ลงเฟซน้ำแม่โอ้ยเขาเจ้าเต็มหม้อก้อน
รวยแน่นอนรวยแน่นอนค่ะมื้อนี้รวยแน่นอน
ยูทูบก็เขาไปเบิ่งแล้วเด้อ ร้านส้มตำแม่หมูตกหกพิมพ์เข้าไปกล้าตาจะโดนยูทูบ
จ้า เพิ่นเพิ่นอันเอาลงยูทูบ
ปลาเผากระสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้
กดกดติดตาม กดติดตามกดแย่กดติดตามไปเลย
อ ปลาเผากระสุกแล้วเด้อค่ะ
อันแม่หมูตกโคกมันบ่
พร้อมกินแล
ร้านส้มตำแม่หมูตกหก
้ว งูกับเขาร้านแล้วบ้านเลขที่หนึ่งสี่ศูนย์หมู่สิบสามว่าซั่นซื้อตอนนี้ยังทันอยู่จ้าเพราะว่าเฮาตั้งสิบโมงหนึ่งซื้อเลยบัดที่นี่
สิบโมงเจ็ดนาที
สิบโมงเฮาตั้งสิบโมงหนึ่งซื้อตอนนี้ทันอยู่
งูสิงเขาล้าน
ไปห้าบาทเนี่ยเอาเลย บัดที่นี่สิไปซื้อเลขแล้วเด้อค่ะโศกโศกมันมันสุผู้สุคนจ้าขอตัวแล้วนะคะจะไปซื้อหวย สวัสดีจ้า